สวัสดีครับพวกเรามาจากซีรีส์ Venus in thesky นะครับ
ห้ามฟ้าห่มดาวครับ
คือผมเป็นเภสัชนะครับ
ไม่ใช่ มันมีการศึกษาเนาะ แคปชั่นว่าอะไรครับ
แคปชั่นว่าถ้าเธอชอบนอนเดี๋ยวเราซื้อโลงไปจีบครับ
อ๋อ เขาให้เธอ
เดี๋ยวซื้อโลงไว้ด้วยนะ
ส่วนของผมนะครับ ต้องรูปนี้เลยครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต๊อดนะครับ
สวัสดีครับเช็คครับ
สวัสดีครับผมแม็กซ์ครับ
สวัสดีครับบอสครับ
สวัสดีครับผมตนตายครับ
สวัสดีครับอั่งเปาครับ
พวกเรามาจากซีรีส์ Venus in thesky นะครับ
ห้ามฟ้าห่มดาวครับ
ก็เริ่มจากการทำงาน casting โฆษณาทั่วไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปเริ่มมาเล่นละครเล่นซีรีส์ครับ
ของเช็คก็วนเวียนอยู่กับการ casting เนี่ยครับมาหลายปีมากแล้วครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เล่นซีรีส์แบบจริงๆจังๆ แล้วก็เจอโควิดอะไรเงี้ยครับก็หยุดไปครับ จนมา cast เรื่องนี้ครับ แล้วก็ได้เล่นครับ
ผมแอบไปงานพรมแดงครับ ไปถ่ายรูปทำโปรไฟล์ครับ แล้วก็มีคน เห็นผมแล้วก็เรียกไป cast เล่นหนังครับ
โพอะไรนะครับ profile
โปรไฟล์
profile
โปรไฟล์
สำเนียงเขาจะแบบนิดนึงนะ
ครับ สำหรับผมนะครับคือผมเพิ่งเรียนจบปีที่แล้วเนาะจริงๆผมเรียนเภสัชครับแล้วทีนี้ก็คือมีคนมาชวนก็เลยลองไป cast แล้วก็ได้มาเล่นครับ
คือผมเป็นเภสัชนะครับ
ไม่ใช่ มันมีการศึกษาเนาะ
คือผมมาเป็นนักข่าวพี่ แล้วผมมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักแสดง จนวันหนึ่งเขาให้ผมตัดสินใจว่าเฮ้ยจะต้องเป็นคนข่าวที่เป็น real คนข่าวจริงๆเขาก็เลยถามผมว่าลงพื้นที่ไหมโอ้โหผมไม่เอา <laughs> ไม่ใช่ไม่ชอบนะ แต่ผมแค่รู้สึกว่าอยากจะทำตามความฝันของตัวเองก่อน ผมก็เลยพักจากการอ่านข่าวแล้วก็มาลุยด้านของการแสดงก็คือตามหาความฝันครับ
ส่วนของผมครับก็จะคล้ายๆกับของบอสนะครับ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่เรียนจบนะครับ แล้วก็เลยยังไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยลองมาสายนี้ดูครับ
สายไหนครับ
สาย
สายเขียว
แปด
เพื่อนผมสายเขียว
อ๋อพูดให้มันเต็มๆเดี๋ยวพูดย่อสายนี้
รูปแรกเอารูปนี้แล้วกันก็คือ อันนี้นะครับเป็นรูปที่ จริงๆมันย้อนกลับไปนานมาก ตั้งแต่สมัยเรียนอยู่นะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนอยู่แล้วก็คือที่เลือกรูปนี้เพราะว่ามันวันเด็กเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมานะครับอยู่ๆก็มาเกิดคิดถึงภาพความทรงจำเก่าวัยเด็กนะครับ ก็เลยเลือกรูปนี้ขึ้นมา แล้วก็เนี่ยครับแคปชั่น วันเด็กขอกลับไปเป็นเด็กสักวันหนึ่ง
อันนี้มอไหนครับ
อยากย้อนวัยนี้ม.6 ครับ
ของผมครับ ผมเป็น <laughs> ว่าเรือว่าเลี้ยงตังเหนือครับ
ซูมเลยนะฮะขออนุญาตซูม
ตอนย้อนตะตอนย้อนเห็นไหมครับพี่ คือที่บ้านผมมาด้วยความที่แบบเป็นคนเหนือนะครับ แล้วแม่ผมชอบบังคับให้ผมอ่ะจะต้องแบบแต่งชุดเหนือ แต่งชุดล้านนาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ่ายไปจนผมรู้สึกแบบตอนนั้นน่ะเขินมาก อายมากที่แบบไม่ใช่อายเพราะอะไรนะอายเพราะแม่เดี๋ยวจับแต่งตัวเดี๋ยวจับอะไรเงี้ยบางทีทาลิปทาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกเขินมากแต่พอโตขึ้นแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นภาพที่น่ารักนะถ้าแม่ไม่จับถ่ายแบบเนี้ยผมก็คงไม่มีโอกาสอะไรเงี้ย
น่าดูไม่เขินนะครับน่าดูชอบมากเลยนะฮะ
นั่นเลยชอบ
อะไรอ่ะ
แคปชั่นว่าอะไรวะเนี่ยผมแคปไว้
แคปชั่นว่า
เอา
น่าจะเป็นวันเกิดมั้งพี่ขึ้นทุกวันเกิดอะไรเงี้ยครับ
ของผมเป็นรูปนี้แล้วกันครับ ก็คืออันนี้ก็คือตั้งแต่สมัยปีหนึ่งปีสองเฟชชี่เนาะก็คือได้ไปทำกิจกรรมที่ญี่ปุ่นก็คือไป เรียนคาราเต้ที่ญี่ปุ่นกับโครงการของมหาลัยอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นรูปนี้แล้วกันครับอันนี้แคปชั่นไม่มี
เฮ้ยแคปชั่นเอาแคปชั่น
แค่ญี่ปุ่น
แคปชั่นเป็นธงชาติญี่ปุ่นครับแล้วก็แฮชแท็กโตเกียว
อ่า
พี่แม็ก
ครับผม
ไหนขอดูดิ โอ้ยมาเหนือ
รอป่ะ
อันนี้หลับหรือว่าอะไรเนี่ย
ดูดีเวอร์
adventure ได้
ครับผมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมไปโดดร่มครับก็เป็นคนที่กลัวความสูงมากๆแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำอะไรที่เราไม่กล้าทำแล้วก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยก็ไปโดดร่ม
อืม
แคปชั่น meme face swipe left
ของเช็คก็เป็นรูปนี้ครับไม่รู้
ขอดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไหนดูที่ครับ
อ่า
เฮ้
อุ้ยนี่ใครอะครับ
ย เขาเองครับคุณไอจีเขา
เอ้ยหล่อมาก
แคปชั่นว่าอะไรครับ
แคปชั่นว่าถ้าเธอชอบนอนเดี๋ยวเราซื้อโลงไปจีบครับ
อ๋อ
อ๋อเขาให้เธอ
เดี๋ยวซื้อโลงไว้ด้วยนะ
เขาให้เธอ
ส่วนของผมนะครับต้องรูปนี้เลยครับนี
อ๋อ่
มันยังไงซิก็เป็นรูปนี้นะครับทุกคน รูปโปรโมท pilot ซีรีส์เรื่องนี้ครับ Venus in the Sky ห้ามฟ้าห่มดาวนะครับเราจะได้ดูแล้วนะครับเดือนกันยายนนี้นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับทุกวันเสาร์นะครับทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะครับ 4:45 ถึง 5:45 ครับเป็นรูปที่ผมประทับใจกับซีรีส์เรื่องนี้มาก
ครับ
ครับฝากซีรีส์ Venus in the Sky ด้วยนะครับส่วนตัวผมเล่นเป็นสกายครับผม
เล่นเป็นวีนัสครับหวังว่าทุกคนจะรักวีนัสรักสกายแล้วก็รักทุกคนนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งวีนัสกับสกายเนี่ยเขาเป็นอะไรกันครับ
ไม่รู้ครับทุกคนต้องไปดูนะครับ
ครับผม
ในเรื่องครับเล่นเป็นบอมครับ
ครับผมเป็นคู่ของผมเจนัทนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับรับรองว่าครบทุกรสแน่นอนครับผม
ครับกับเรื่อง
เจนัท in the sky
ไม่เจนัทสะบักสะบอมไหมเหรอ
In the bomb
เจนัท in the สบักสบอมครับ
เออนี่ของเรานี่ของเรา
ครับผม
ครับผมนะครับรับบทเป็นใบตองครับ
แล้วผมรับบทเป็นต้นกล้าครับเป็นแฟนกับใบตองมา5 ปีครับ
ทำไมถึงต้องดู Venus in the Sky นะครับก็เราจะบอกว่า Venus in the Sky เป็นซีรีส์ที่ช่วยฮีลจิตใจในตอนนี้ของทุกคนได้ครับเป็นซีรีส์ที่สนุกเนาะเราเล่นเองเรายังรู้สึกว่ามันสนุกมันเบาสมองแล้วมันสบายมันดูได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในความสนุกในความสบายมันยังมี
ครับ
conflict อะไรอยู่ในนั้นทำให้เรื่องนี้มันมีหลายมิติมากๆครับอยากให้ติดตามดูครับ
ตัวละครมีความชัดเจนมีโทนสีที่แบบแตกต่างกัน มากๆอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ติดตามดูนะครับแล้วทุกคนจะรักตัวละครในแต่ละตัวมาก
ครับ
จริงๆ
ครับผม
ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ Venus in thesky ครับห้ามฟ้าห่มดาวครับออกอากาศทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะครับทุกคืนวันเสาร์ 22:45 น.ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ห้ามฟ้าห่มดาวครับ
ฝากพวกเราด้วยนะครับ